วไปชมกันเลยจ้า music โอ้โห เกร็ดความรู้อาเซียน อาเซียนกับประเทศคู่เจรจา อาเซียนบวกสาม เป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนสิบประเทศ และประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกอีกสามประเทศเลยนะจ๊ะก็คือจีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ซึ่งก็เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ขณะที่หลายประเทศประสบปัญหาวิกฤตการเงินในเอเชีย จึงเกิดการรวมกลุ่มเพื่อรวมการแก้ปัญหาและฟื้นฟูเศรษฐกิจ หลังจากนั้นจึงได้จัดการประชุมสุดยอดอาเซียนบวกสามขึ้นทุกปีเลยนะจ๊ะ อาเซียนบวกหก คือการรวมกลุ่มกันของประเทศสมาชิกอาเซียนสิบประเทศเลยนะจ๊ะและประเทศนอกภูมิภาคอีกหกประเทศเลย ก็ได้แก่จีนญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์และอินเดีย เพื่อก่อให้เกิดความมั่นคงและก็เพิ่มอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจกับประเทศนอกกลุ่มสหภาพยุโรปหรือ อี ยู และมีศักยภาพในการแข่งขันในเวทีเศรษฐกิจโลกเลยทีเดียวเชียว <laughs> ตัวอย่างการดำเนินงานที่ผ่านมาของอาเซียนนะจ๊ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ร่วมลงนามในปฏิญญาว่าด้วยเขตแห่งสันติภาพอิสรภาพและการวางตนเป็นกลาง เพื่อเป็นการยืนยันนะว่าประเทศในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยจะจะมีความเป็นกลางและจะไม่ได้รับการแทรกแซงจากประเทศมหาอำนาจนอกภูมิภาคเลยนะจ๊ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ร่วมลงนามในสนธิสัญญาไมตรีและความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นสนธิสัญญาที่ว่าด้วยการแก้ปัญหาโดยสันติวิธีนะจ๊ะแล้วก็ปราศจากความขัดแย้งและการใช้กำลังระหว่างประเทศสมาชิกและการไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกันด้วยนะจ๊ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ร่วมลงนามในสนธิสัญญาเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื้อหาของสนธิสัญญาก็คือห้ามไม่ให้ประเทศสมาชิกพัฒนาครอบครองส่งผ่านและทดลองอาวุธนิวเคลียร์โดยมีผลบังคับใช้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เลยจ้ะ นอกจากนี้ยังจัดให้มีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน จากเมื่อก่อนนะจ๊ะเขาก็จะจัดทุกๆห้าปีเขาก็เลื่อนลงมาจ้ะเป็นสามปีต่อครั้ง จนกระทั่งมีการกำหนดให้มีการจัดการประชุมขึ้นทุกปี เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อประเทศสมาชิกและภูมิภาค